ครับเจอช่องผมเหมือนเดิมครับวันนี้ บอมไม้ครับทำคอกงัว ครับ ชยาวิทเกตไม่แค้นครับนี่ครับ ชยาเก่าครับวิทเกตไม่แค้นครับนี่ผู้ช่วยแก้วกับกู้เป่ากำนันกอบครับ นี่ลุงสุนแฟนพระเบียบ นะครับ ครับลมไม้สักในสวน แต่ของเปียงครับปลูกเองใช้เอง
เอาเอ็นพุ่นปุ่นเลยแก๊ส แก๊สเอาเอ็น เอาเอ็นลายพุ่นปุ่นก่อน
ครับต้องเอาเรียกเอ็นตัดครับ แค่อะไรพวกนั้นเขามองแล้ว
อันหนู
รถน้ำมาแล้วแปลงไม้มะ อันนั้นแปลงเลยนะ รถน้ำแล้วอันนั้นแปลงเลย นี่ครับ
ผมแป้งแบบปึ้งแล้ว
เออผมแปลงได้ได้ไม่ผมแปลงใครจะมานอนเฝ้าสี่คนเลยอะ แปลงเลย <laughs> พอแล้วพอแน่ ค้อนอยู่ไหน <laughs> งั้นเข้าป่าจัดเลยมั้งครับพอแน่พอแล้วครับพอแน่ครับเต็มตีครับ <laughs> ครับ ตัดไม้ทำก็ไอ้หงเปียงครับหงฟาง เปียวน้องมาช่วย นี่ดึงออกก็กำนะก็ลำไยกำลังเป็นดอกนะ มันจะได้นะ เรียบร้อยนะมาช่วยแก้ว
ใช่ใช่
เออ ครับช่วยกันครับงานหวานครับงานนี้ครับ เดี๋ยวไม่ตอนนี้เลี้ยงต่ำส้มครับ
เดี๋ยวจันเย็น
จะไปเย็นเลยนะครับงานหวานต้องเร่งครับ ครับหกเรียบร้อยอันนี้ตลับเมตรจากมาเลยครับเนี่ย นี่ครับโปรเจกต์เขาครับ supervisor ครับ กี่ศอกลง ลุงโซน
ไปวิทย์ปอปอ
กี่ศอก
ที่ได้มีเงิน
มีอย่างเก็บเรียบร้อยนะมาช่วยแก้ว
ที่ผมมีเงิน
บ่ได้บ่ได้เก็บเลยคนงานต้องมาเจ๊บ้าง
เอาเนี่ย เอาถอนเลย
นะครับ
ละเอาเลย
ลงไม้ในสวนครับ ล้มไม้แป่งคอกงัวครับ แป่งของเปียง ลุงตูนน้องไอ้แป่งคอกงัวนะครับตั้งไม้เสาไว้นะลุงตูน
เอามาถอนหนึ่งจริงจริงเหรอเอาเอาคว้างลงก่อน
เอาเวทเอาเวทเอาเวทตัดยาวไว้แป่งลักงัว ตัดยาว บนแอมบนแอมเออ จัดแบบค้อนเหรอคุณช่วยเอากิ่งคุณลงกันนะ ซับมาเรียบร้อยนะ
วัดเลยครับมันเหมาะ
วันนี้เอารถเข็นมันยกเลยวะหรอ รถเข็นมันยกเลยวะครับ สามารถโฟร์แมนครับ ยกเลยปะครับ บรอเนาะ วันพุกมุงเลยนะ อ่าวันพุกมุงเลยเนาะ <laughs> ครับลมโดยช่วยกันนะ โอเคครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะเก็บกิ่งไม้นะครับ